โอเคครับก็ทำการอัดต่อจากคลิปก่อนหน้าเลยนะครับผม ก็ จะมีการ ติดขัดเล็กน้อยไม่เกิน 3-4 จุดนะต่อคลิปนะครับผมก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคก็ ที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้ ฮอตมันนี่นะครับผม ช่วงนี้ร้อนนิดนึง นะก็ต้องรีบทำคลิปเข้าไปนะครับผมเพราะต้องรีบใช้นะครับ โอเคครับแล้วไปต่อคลิปกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาเริ่มกันตอนที่225นะครับผม ชื่อตอนว่า สิ่งที่อยู่ด้านล่างของน้ำพุทมิฬ เถาวัลย์ห้วงวิญญาณของข้า ดูดซับพลังแห่งสัจธรรมเข้าไป ยิ่งมันเติบโตมากเท่าไหร่ พลังวิญญาณของข้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ระดับทองคำ5ดาว เหนียหลี่ก็ได้เลื่อนระดับไปอีกขั้นแล้วนะครับผม ดี สิ่งที่อยู่ ก้นบ่อน้ำพุทำไมมันถึงมีแสงสว่าง อยู่ได้กันนะ หรือว่าที่ก้นบ่อจะมีอะไรอยู่ ร้อนมาก ราวกับว่าน้ำพุร้อนอยู่ตรงนี้ เป็นพลังไฟที่ร้อนและแข็งแกร่งมากเห็นทีข้าคงต้องใช้ พลังสัจธรรมป้องกันดวงตาของข้าก่อน ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่า นั่นคืออะไรกันแน่ ลูกบอลอย่างนั้นเหรอ นี่มัน โอ้ นี่ก็เป็น ร่างกายของ ยูเหยียนนะฮะ บอลแห่งแสงสว่างนั่นคือร่างศักดิ์สิทธิ์ของวิญญาณเทพสินะ ตัวเล็กจังเลยนะ ดูๆไปแล้วร่างหยาบก็ปกติดีนี่ สามารถใช้พลังในการสร้างร่างกายได้เลยงั้นเหรอ แตกต่างกับพลังสวรรค์ที่ข้าใช้เมื่อชีวิตที่แล้วจริงๆ อีกทั้งยังแยก กับกายหยาบและพลังวิญญาณอีก ด้วย และเงลีก็ได้ทำการเอามือไปจับที่ ดวงไฟดวงนั้นนะครับผม พลังสัจธรรมแผดเผารุนแรงมาก แทบจะเผาร่างข้าได้เลยนะ เอ๊ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่เถาวัลย์ฮะก็ยังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เถาวัลย์ได้ดูดซับพลังเข้าไปเพิ่มขึ้นอีก ทำไมข้าได้รับ บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ร่างกายของเทพวิญญาณ ข้าอยากลองวิเคราะห์ดูจังว่า มันสามารถฝึกฝนเหมือนที่ผ่านมาของข้าได้หรือเปล่า วิญญาณเทพหญิงคนนี้ อยู่เป็นเทพมานับหมื่นปี อาจจะเป็นเช่นนั้น แล้วก็ตัดภาพมาที่จู้เหยียนนะครับ และนางคงจะ อยู่ในสถานภาพ แบบนี้เรื่อยๆ และนางก็ได้พูดกับตัวเองว่า เจ้าเด็กนี่คิดจะทำอะไร กับร่างศักดิ์สิทธิ์ของข้า ไม่อาจทำอะไรมันได้เลยงั้นเหรอ ทำไม ถึงเข้าถึงได้ง่ายถึงเพียงนี้กัน ถ้าเขาตั้งใจจะทำร้ายร่างของข้า แล้วข้าจะต่อต้านอะไรได้ล่ะ และเงดีก็ได้เอามือที่จะเอื้อมไปจับร่างศักดิ์สิทธิ์ของ วิญญาณเทพนะครับผม อยากรู้จังว่าโครงร่างศักดิ์สิทธิ์นี้มันมีอะไรบ้าง นี่สินะร่างศักดิ์สิทธิ์ แตกต่าง กว่าร่างของ ธรรมดาทั่วไปเลยนะ นี่เจ้ากล้าแตะต้องร่างกายของข้าจริงๆหรือ แล้วก็ได้ทำเอามือไปแตะๆดูนะครับผม ลูบๆคลำๆนะครับผม อยากได้มาที่บ้านสักตัวนะ หืม ทำไมถึงได้เหมือนกับร่างกายทั่วๆไปกัน แล้วก็ตัดมาที่สีหน้า เยเค พลังวิญญาณของเจ้าหนูนั่นช่างทรงพลังมาก อีกทั้งพลังวิญญาณของเรา ถึงกับสะท้อน ขึ้นมาทันที ระดับพลังนั้นมันสูงกว่า สัจธรรมแล้วนะ หรือว่านี่จะเป็นพลังของ เทพผู้สร้างกัน ก็รู้สึกได้เช่นนั้น แต่อย่าได้คิดทำอะไรกับร่างกายของข้าเชียว ถึงแม้ว่าเราจะห้ามเจ้าไม่ได้ก็ตาม ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีผู้ฝึกตนกลายเป็นวิญญาณเทพ พลังสัจธรรมนั้นแม้ว่าจะแข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้วยังมีระดับที่ต่ำกว่าเขตแดนสายตาสวรรค์อยู่ หากต้องการเพิ่มระดับขึ้นไป พลังสัจธรรมแค่นั้นคงไม่เพียงพอ ยายหลีก็ดำน้ำชิวๆเลยครับผม แต่ถ้าข้าเข้าใจพลังสัจธรรมอย่างลึกซึ้ง และนำมาฝึกฝนร่วมกับพลังวิญญาณของข้าบางทีอาจจะเลื่อนระดับขึ้นไปได้ ยังไงซะการฝึกฝนพลังสัจธรรมก็จะสามารถเพิ่มพลังวิญญาณข้าไปได้อยู่ ข้าน่าจะอยู่ระดับตำนานก่อนจะถึง จะมีประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่จะก้าวไปอีกระดับ ถ้างั้นลองเปลี่ยนพลังสัจธรรมให้กลายเป็นพลังวิญญาณดูก่อน หลี่ก็ทำการเบ่งพลังนะครับผม เอ๊ะ นี่เขาเริ่มเข้าสู่ห้วงลึกเพื่อฝึกฝนต่ออย่างนั้นเหรอ เจ้านี่ชอบทำให้เราแปลกใจจริงๆ แล้วก็ตัดภาพมาที่ภายนอกของถ้ำนะครับผม แล้วก็ตัดกลับไปภายในถ้ำต่อ ยาหลีก็ขึ้นมาจากก้นบ่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่พี่สาวเทพธิดา ทำไมท่านทำหน้าไม่ค่อยพอใจกัน ก็ไม่มีอะไรนี่ แหมก็มึงเล่นไปสัมผัสร่างกายของเขาซะขนาดนั้นนะครับผม จริงสิ ข้าได้ศึกษาร่างศักดิ์สิทธิ์ของท่านมาแล้วด้วยแหละ ข้าคิดว่าข้าสามารถช่วยท่านสร้างร่างนั่นได้ให้สมบูรณ์นะ ท่านก็จะออกจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน เจ้าเด็กน้อย เจ้าคิดว่าจะทำร่างศักดิ์สิทธิ์ให้ได้หรือเปล่า ข้าทำได้จริงๆนะ รีบๆฝึกต่อได้แล้ว เอาเถอะ เดี๋ยวข้าค่อยคุยเรื่องนั้นกับท่านอีกทีก็แล้วกัน เนื่องจากที่เจ้าดำลงไปใต้น้ำพุทมิฬเป็นเวลานาน แล้วร่างกายของเจ้าก็พร้อมที่จะฝึกฝนต่อ จากการคำนวณของข้า เจ้าน่าจะใช้เวลาประมาณ3 เดือน เพื่อให้ได้ร่างกายของเจ้าเข้าสู่ระดับตำนาน แต่เราคิดว่าเจ้าทำได้ไวกว่านั้น ใช่แล้ว น้ำพุทมิฬนับว่าเป็นขุมทรัพย์ที่ดีจริงๆ ถ้าเช่นนั้น เจ้าเริ่มสัมผัสถึงพลังสัจธรรมให้ได้ก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วข้าต้องทำอะไรบ้าง เราไม่รู้ว่าเจ้าจะเหมาะสมกับพลังสัจธรรมชนิดไหนมากที่สุด เอาเป็นเริ่มจากสัจธรรมแห่งแสงสว่างก่อนก็แล้วกัน ดี ข้าพร้อมแล้ว ชี้แนะข้าด้วย ถ้าหากเจ้าฝึกฝน ขณะที่ฟังข้าชี้แนะ เจ้าจะได้สัมผัสได้ไวขึ้น เริ่มจากทำให้จิตใจว่างเปล่าเสียก่อน อย่าคิดเรื่องอื่น สัจธรรมนั้นอยู่ระหว่างสวรรค์และปฐพี ซึ่งพวกมันคงอยู่มานานนับแสนนาน และยังคงอยู่ตลอดไป เจ้าจะต้องสัมผัสให้ได้ถึงสิ่งนั้น ลองจินตนาการว่าตอนนี้เจ้าอยู่ในสถานที่มืดๆ ไม่ได้ยินเสียงอะไร ในความมืดไร้ที่สิ้นสุดนั้น มีจุดแสงเล็กๆที่สั่นไหวไปมาพร้อมด้วยความอบอุ่นเล็กน้อย เอ๊ะ แล้วก็เกิดออร่ารอบๆตัวเหนียหลีนะครับผม สัมผัสให้ได้ถึงสัจธรรมของมัน อาจต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการชำระตัวเอง อย่างน้อยก็เพื่อให้เข้าใจถึงสวรรค์และปฐพี นี่ก็ย้อนไปตอนอดีตของยูเหยียนนะครับผม ถึงตอนกำลังฝึกพลังสัจธรรมอยู่นะครับ เจ้าต้องพยายามที่จะสัมผัสมันให้ได้ แล้วจากนั้นพลังนั้นก็จะยอมรับเจ้า หวังว่าเจ้าจะสัมผัส ให้ถึงพลัง สัจธรรมได้สักเล็กน้อยในเวลา1 เดือน ฟึบ นั่นน่ะเหรอ สัจธรรมแห่งแสงสว่าง โอ้ อุ่นเล็กน้อยด้วยนะ ฟึบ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 ก็ได้เกิดแสงสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เฮ้เฮ้เดี๋ยวสิ ก็ยังมีแสงสว่างผุดขึ้นมาไม่หยุดนะครับผมตอนนี้ นี่มันจะอุ่นมากเกินไปแล้ว ร้อนร้อนร้อน เนี่ยดีถึงกับหลุดออกจากสมาธิเลยนะฮะ แล้วก็ได้กระโดดลงน้ำไปอีกรอบนะครับผม และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะตอนที่225นะครับ แล้วต่อกันคลิปหน้านะฮะ แล้วเจอกันครับผม บาย